นี่เด้อจ้า ดอกกุมสวีเดน ดอกเมเปิ้ล ลวกกับน้ำพริกกินสดกับน้ำพริกกะแซ่บหลายเด้อจ้าเด้อเบิ่งใกล้ๆนี่เมื่อกี้ไปปีนมาแล้วจ้าแต่จ้าติดถนนก็เลยบ่ได้ เอาหลายสิไปเบิ่งหม่องอื่นจ้า ได้อะ โอเค
โอเค
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ยายหวีมาปีน เอา ดอกกุมสวีเดนจ้า ดอกเมเปิ้ลนะคะ กินได้ เดี๋ยวสิเอาลงไปให้เบิ่ง นี่จ้ะ งามหลายดอกไม้กินได้ช่วงนี้ออกยอดอ่อนๆเอาไปลวกกินกับแจ่วนะจ๊ะ นี่ เก็บได้บ่
ว้าวระวังกิ่งหักนะ กิ่งหักกิ่งหักเด้อ
แล้วไม่เป็นไร นี่เลยค่ะ ดอกกุ่มสวีเดน ผักเมเปิ้ลนะจ๊ะดอกเมเปิ้ล ลวกกินกับน้ำพริก จิ้มแจ่ว กินได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ